แผนนะใช้แผนแบบ โอ๊ย พี่ได้ของนี่พี่ได้ของไม่รู้จะทำไงตกใจทำตกใจอ่ะ โอ้ยชักเดอรี่ <laughs> ตกใจอ่ะพี่ได้ของอ่ะอยู่ดีก็หยิบขึ้นมาอุ้ย ในนี้มีเดี๋ยวลองแกะดูซิเขามี ใบ เบอร์อ่ะ บน เป็นล็อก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 มานะเป็น10 20เบอร์เขาก็แกะดูอันอื่นไม่มีเลยมีแต่อันนี้อะไรเงี้ยก็คือถือเอาไว้เอาอะไรแล้วใช่ไหมถือเอาไว้ทำเอาไว้แล้วก็มาให้เราอะไรเงี้ยโอ้พี่ได้เนี่ยพี่ได้โอ้พี่โชคดีจริงๆเลยแต่ว่าไม่รู้จะให้พี่ได้ไหมเนี่ยโอ้ของเยอะอย่างนี้พี่มัน ไม่ได้หนูตัดสินใจไม่ได้เลยต้องถามผู้จัดการแล้วเนี่ยทำไมพี่โชคดีอย่างนี้เนี่ยพี่ได้ของขนาดนี้เนี่ย60,000เลยนะพี่เนี่ย เอา60,000ก็ไว้ใช้เองนะน้องเอ้ย ไม่ต้องมาถึงพี่หรอก <laughs> คิดในใจนะแหม ไออะไรนะฟอร์มหมาแก่น่ะ <laughs> ฮะตลกหมาแก่อะ <laughs> เคยได้ยินคำว่าฟอร์มหมาแก่ไหมหมาแก่ไหมหมาแก่มันรู้มากไง <laughs> อย่าเห็นว่าหมาแก่แล้วมันหมดฤทธิ์นะหมาแก่นะฤทธิ์เยอะนะก็ <laughs> ถึงได้บอกว่าฟอร์มหมาแก่ไงหรือไม่ก็เสือร้ายอ่ะเคยได้ยินไหมเสือ ร้ายเนี่ยเสือตัวหนึ่งน่ะมันป่วยแย่เลยอ่ะแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นเสือที่แบบเสือนี่มันหยิ่งทะนงไงแต่ว่าตอนนี้มันป่วยแย่เลยไง แต่ว่ามันก็ยังมีศักดิ์ศรีอยู่อ่ะเสือก็คือเสือนะ มันสู้ใครไม่ได้แล้วล่ะตอนนี้มันก็ป่วยตอนนี้ คนผ่านไปผ่านมาเนี่ยมันก็ คำรามว่าอย่าเข้ามาหาเสือร้ายไม่กลัวตายหรืออะไรเงี้ย คนอื่นไอ้พวกสัตว์อื่นมันก็กลัวไงเพราะว่า ขู่แบบนั้นทั้งๆที่มันอ่ะจะเดินไม่ได้อยู่แล้วไงคือเสือก็คือเสือไงมันก็ยัง ไม่ทิ้งลายอ่ะ เสือไม่ใช่หมา <laughs> เสือก็คือเสือ นั่นแหละก็อย่างที่บอกไงเสือก็คือเสือแหละ นั่นน่ะ <laughs> เราแล้วก็ หมด คุยไปคุยมา40นาทีว่าจะคุยแค่30นาที เดี๋ยวไปคุยตอนกลางคืนต่อ สัพเพเหระโม้ โม้ไปเรื่อย คือคุยแต่ละเรื่องเนี่ยนะไม่ได้เตรียมนะทุกเรื่องนี้ไม่ได้เตรียมนะคือคิดจะคุยแล้วก็คุยคุยไปเรื่อยอ่ะมันจะไอ้นี่อ่ะมันคือไม่เตรียมนะมันจะไอ้นี่กว่านะมันจะเป็นธรรมชาตินะ ธรรมชาติ <laughs> ถ้าเกิดเราเตรียมนะมันจะไม่เป็นธรรมชาติไงถ้าเตรียมอะไม่เตรียมมันก็คุยไปเรื่อยอะมีอะไรก็คุยก็บอกว่า365วันเนี่ยมันเราจะไม่มีเรื่องคุยมั่งเลยเหรอใช่ไหมปีนึงมี365วันอะแล้วเราเกิดมากี่ปีล่ะแล้วอย่าบอกนะว่ากี่ปี <laughs> FC ชอบถามอายุจังเลยอะ <laughs> ก็บอกให้คิดเอาเองก็แล้วกันเท่าไหร่ก็เท่านั้นน่ะ <laughs> อายุ รายได้ มีครอบครัวหรือยังเมื่อไหร่จะแต่งงานนี่ เนาะ <laughs> ไม่มีใครอยากตอบหรอก <laughs> บางคนเขาก็ไม่อยากตอบบางคนก็อยากจะบอกยืนถึงเวลาก็บอกฉันอายุเท่านู้นเท่านี้แต่จริงๆก็ ไม่จำเป็นต้องบอกหรอกเนาะ <laughs> ดูก็รู้ <laughs> เดี๋ยวเราต้อง คือบอกหลายหนแล้วนะเดี๋ยวเราต้องลงจาก stream ก็ไม่ลงสักทีนะ <laughs> ยังเห็น FC นั่งอยู่นะตอนนี้11คน เครื่องร้อนเตือนแล้วว่าเครื่องร้อน เดี๋ยวก็ต้องปิด stream ตอนเย็นเครื่องยังร้อนอีกเนาะ นี่เพิ่งอาบน้ำนะคะเนี่ยถ้าอาบน้ำใหม่ๆมันจะร้อน สดหน่อยนะคะหน้าไม่เป็นไรนะเราไม่ แต่ยี่ห้อนี้หอมกันนะซื้อ2แถม1ไม่แพง หอมมากเลยอ่ะ แต่จริงๆชอบสีชมพูแต่น้องแนะนำน้องสาวบอกว่าสีฟ้าหอม นะสีชมพูน่าจะหอมกว่า ไม่รู้นะยังไงก็ชอบกระป๋องสีชมพูอ่ะมันหวานเป็นคนอะไรก็ไม่รู้ชอบสีชมพู เขาบอกสีชมพูเชย <laughs> แต่ว่าเราก็ชอบอ่ะไม่สนใจอ่ะชมพูก็ชมพูเราชอบ <laughs> ตอบหวังว่าจะไม่มีใครโดนพวกมิจฉาชีพนะเตือนไปแล้วเตือนกันหมดแล้วเตือนกัน ทั้งสุด